ครับกราบสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแหล่พารวยครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านแฟนคลับแฟนช่องเนาะ <laughs> ก็หลายคนหลายคนครับพี่น้องก่อนจะไปชมคลิปนี้ก็ขอฝากกดติดตามไว้นำแน่พี่น้องฝากกดติดตามฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ เป็นกำลังใจให้แหล่พารวยนำแน่เด้อพี่น้อง ก็จะฟังเรื่องเล่า ของความฝัน ครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านก็ ช่วงวันที่สิบเจ็ด แอดได้ลงคลิปไป แต่นึก ความฝัน เมื่อนั้นฝันยังขึ้นครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่าน ฝันตองวัดวันที่ผ่านมาครับพี่น้องของขึ้นวันที่สิบ สิบหก ต่อขึ้นวันที่สิบเจ็ด ฝันว่า ปูให้ใส่คนมาเอื่น ให้ไปเอากล้วย ไปเบิ่งกล้วย ร้อยนับเบิ่งกล้วยเลยร้อยสี่สิบเครือครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านว่าดำดำปูให้มาเอื่น ไปเอากล้วยก็สั่นพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านไปแอดเองก็นำไปเพิ่นไป เว้าความฝันคลิปที่แล้วผ่านมาครับพี่น้องหลายคนหลายคนอยากรู้ว่าความเป็นมาแนวทางของตัวแนวทางนั้นเป็นไปจังไหนมาจังไหนแอดว่าซั่น ก็เลยว่าอัน ย่างไปนำคนเพิ่นไป ย่างนำคนเพิ่นไปพี่น้อง บัดนี้ ไปพ้อปู่ครับ ปู่ละว่าให้แอดน่ะนับเบิ่งกล้วยมันเป็นลักษณะคล้ายๆว่าเขาคนสวนน่ะ เขาตัดสวนตัดกล้วยแล้วเขาจะออกไปขายตลาดพี่น้องเขาเลี้ยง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 เครือกล้วยไว้ แอดเองก็ นับเบิ่งเครือกล้วย ได้ร้อยสี่สิบเครือ ว่าได้ร้อยสี่สิบเครือได้ปู่ก็เลยว่าสินะพี่น้อง ปู่เพิ่นก็เลยว่า ร้อยสี่สิบเครือมันแม่นบ่ล่ะเราว่าแม่นปู่ก็เลยว่าแม่นเอาไปที่ล่ะเพิ่นว่าสินะพี่น้อง แต่ว่าอยากได้ให้ไปเอารถมาใส่เอาเพิ่นว่า ทะเบียนรถแอดของแอดก็คือห้าแปดห้าสี่นะพี่น้อง ก็คือแนวทางที่แอดปล่อยไป ก็คือ หนึ่งสี่ศูนย์ ห้าแปด และห้าสี่ มีแนวมี แนวทางฝากตอนพี่น้อง เอฟ ซี ตอนงวดไปงวดก็คือวันที่สิบเจ็ด <coughs> แต่ว่ามื้อนี้พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่าน เกิดเหตุการณ์ประหลาด <laughs> พี่น้อง บ่อยากเว้าสู่พี่น้องฟังเลยแต่ว่ามันหัก อดบ่ได้ หามันเป็นแนวทางเนาะ แอดสิเว้าสู่ฟังก่อนว่าความฝันคือความฝันเด้อพี่น้องเด้อ บ่ได้มันอาจจะเป็นฝันลามกจักหน่อยพี่น้อง <laughs> ย้ำเป็นเพียงแค่ความฝันและแนวทางเด้อพี่น้อง โอ้ยโทษหลายๆพี่น้องครับ เราสิบ่เว้าสู่พี่น้องฟังเนี่ยมันมันมันอยากอายปาก มื้อนี้ครับพี่น้องเป็นวันพระ วันพระพอดีแอดบ่ได้ไปทำภารกิจบ่ได้ไปถ่ายคลิป ก็ไป บ่โดนครับไปแล้วก็กลับมานอนเนื่องจาก เป็นจังไดดอกมื้อนี้มีแต่อยากนอนอย่างเดียว ก็เลยไปนอนยามเว้นพี่น้อง นอนยามเว้นแล้วบัดนี้เกิดเหตุการณ์ความฝัน เกิดขึ้น แต่มันอาจจะฝันลามกจะหน่อยได้แอดจะบอกสู่ฟังมันลามกตามใด ย้ำบัดนี้อัน แอดนั่นฝันว่าสิพี่น้อง ฝันเราไปงานศพครับ ฝันเราไปงานศพ งานศพนั่น บ่มีคนใส่เสื้อผ้าเด้อพี่น้อง เสื้อผ้าบ่มีผู้ใดใส่จักคนในความฝันน่ะ เขาเจ้าก็แต่งผ้าขาวผ้านั่นก็ใส่ ลมงัวกันตึงต่างตึงต่างใส่แหละพี่น้อง แต่ว่าหากบ่ใส่เสื้อผ้า คนตายพี่น้อง มันยามเขาเจ้า มันยามเขาเจ้าสิเอาคนไปเผาน่ะเขาเจ้าเอาไม้ไม้เสียบกลางไว้พี่น้องไม้ไม้เสียบไม้หามไหม แต่ว่าคนตายกับบ่ใส่เสื้อผ้าคือกันนะพี่น้อง คนตายกับบ่ใส่เสื้อผ้าคือกันในความฝันเด้ ฝันกลางเว้นพี่น้องฝันกลางเว้นคิดมากก็ยังอยากยังอยากหัวเจ้าของอยู่น่ะ โอ้ยห่างเลยไปฝันแน่นี่สนุก <coughs> ไปส่งไปเพราะอันถึงเวลา มันพระเจ้าก็พากันย่างพี่น้อง ย่างผู้หนึ่งก็หาม สองคนก็หามบ่แม่นหามผู้เดียวเด้อพี่น้องสองคนหาม หามหามเหมือนคนตายน่ะ คนตายก็โยนอนต้นอนต้นอนต้นไปสิล่ะพี่น้อง ไปสิไปเผา บัดนี้ ภาพมันตัด ตัดมาอีกทีนึงก็คือว่า กลับมาจากวัด กลับมาจากพิปราสาทหรือว่าก็นั่นแหละกลับมาแล้ว เขาขาหัวกันนะพี่น้อง เขาขางัวกัน ขางัวกันแล้วมีผู้หญิงผู้หนึ่ง มาขอนอนน้ำแอด เสื้อผ้าบ่ใส่เด้อพี่น้อง แค่แต่บ่ใส่เสื้อผ้า <coughs> ว่า ตู้ตู้ เอาเห็นตู้ตู้นะ ตู้ให้ข้อยนอนน้ำเจ้าเนี่ยแล้วว่ะ ไว้สิมานอนจังไดแอดเลยว่านอนนอนจังไดยามมานอนจังไดซั่นดอก มันมันบ่แม่นแนวดีดอกก็แล้วว่านั่นนี่นะ ให้นอนน้ำแหน่เพิ่นว่าสินะพี่น้องให้นอนน้ำแหน่เป็นแม่หญิงเด้พี่น้อง มันแม่นบอกก็เลยว่าสิ ผัวเจ้าสิบ่ว่าบอกก็เลยว่านั่นนี่นะพี่น้อง บ่เพิ่นว่าบ่ว่าดอกเพราะว่าข้อยบ่มีผัวเราว่าสินะ ให้นอนน้ำแหน่ บัดนี้ จับเบิ่งพี่น้อง จับเบิ่งอันนั้นไม่ยิ่งอะล่ะ เต็มกำมือเลยพี่น้อง เต็มกำมือเลย <laughs> ไอ้น้าเอิบ ก็ได้จับ ถามว่าได้นอนนำกันบ่ท่านได้นอนพี่น้องในความฝันน่ะ เนื่องจาก แม่บ้าน มีโทรศัพท์ไอ้ เขาโทรมาถามเรื่องรถตู้ ถามเรื่องรถตู้เลยบ่ทันได้นอนนำกันแต่ว่า ได้จับเขาไปเต็มมือเลยล่ะพี่น้อง มือนี่จับเข้าไปเลย จับทั้งหน้าเอิบ จับทั้งอันนั้น ของไม่ยิ่งอ่ะ มันนี่อัน ปรากฏว่า ห้อมสิได้นอนนำกันล่ะพี่น้อง แต่ว่าเผอิญมันมีโทรศัพท์เข้ามา โทรศัพท์ไป ในบ้าน ว่ารถตู้เขาโทรมาคุยเรื่องรถตู้ก็เลยหูเมื่อก่อนพี่น้อง ความฝันเนี่ยก็เลยว่าบ้า ตีเป็นย่ำเป็นเลขบ่เนาะก็เลยว่าเสียนะพี่น้อง ย่ำแนวทางให้บ่จังได๋มาคิดเบิ่ง ถ้าแม่นมือนี่ก็จับเข้าไปเต็มกำเลยพี่น้อง เต็มกำมือพี่น้องก็ไปพิจารณาเอาสำหรับแอดเองว่าแอดว่าสี่ห้า สี่ห้า แนวทางของปูให้ไว้ต่องวดก็คือ ห้าแปดและห้าสี่ กับหนึ่งสี่ศูนย์กับพี่น้องก็ไปพิจารณาเอาเป็นตัวเลขและแนวทางหลายผู้หลายคนก็ ถามมาตลอดครับว่า แอด ฝันเพิ่มเติมบ่ แอดฝันอีกบ่ มื้อนี้ฝันแล้วครับพี่น้องฝันจะเว้นพร้อม จะ ฝันว่า <coughs> ย้ำอีกเทื่อนึงเนาะฮะเชื่อคนฟังบ่ทันเนาะพี่น้องเนาะ มีคนตายพี่น้อง ไปงานศพแต่ว่าเขาเจ้าบ่ใส่เสื้อผ้า เขาเจ้าก็หามไปไปลงหามไปพิภาษาล่ะพี่น้องในความฝันนะแต่ว่าเขาเจ้าบ่ใส่เสื้อผ้าก็ย่างกันไปเป็นแถวแต่ว่าก็บ่มีผู้ใดใส่เสื้อผ้าจักคนเด้พี่น้อง วันนี้ภาพมันตัด ตัดมาว่ามาหาผู้หญิงคนนี้ล่ะ เขาเจ้ากำลังขางงัวกันเขาเจ้ากลับมาจากงานจากการแล้วแล้วเขาเจ้ากลับมาจากงานศพแล้วแล้วเขาเจ้ากำลังขางงัวกัน ผู้หญิงคนนี้ล่ะมาขอนอนนำแอด แอดเลยก็เรียกว่ามันแม่นบ่ล่ะ มันแม่นแนวดีบ่ผัวเจ้าสิบ่ว่าข่อยบ่ บ่บ่ว่าดอก ข่อยบ่มีผัวเราว่าสินะ พอบอกซ้ำนั่นล่ะก็ จับเข้าไปนี่เต็มกำมายะเลยล่ะพี่น้อง <laughs> จับเข้าไปนี่เต็มกำมายะเลย บัดนี้ จับทั้งข้างหน้าเอิบ จับทั้งข้างล่าง พี่น้องกับพิจารณาเอาว่าเพิ่นย้ำตัวเลขหรือแนวทางหรือว่า ฝันบ่แม่นฝันลามกเด้อพี่น้องฝันก็คือฝัน <laughs> ก็เลยว่าสู่พี่น้องฟัง ว่าแนวทางที่ปู่เพิ่นให้ไว้ก็คือ หนึ่งสี่ศูนย์ และห้าแปดและห้าสี่ถามว่าแอดมาตัวไหนแอดแอดมัก สี่ศูนย์ ห้าสี่ ส่วนแปดหากับถึงบ่ได้เช่นกันครับพี่น้องกลับไปพิจารณาเป็นแนวทางฝากตอนพี่น้อง เอฟ ซี งวดวันที่สามสิบธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าเนาะ ก็หามีโชคมีหมานปีใหม่ครับพี่น้องหลายผู้หลายคนก็ตั้งความหวัง ไว้ว่าวันปีใหม่นี้ ให้มีโชคมีชัย ให้มี เงินพอสิได้ไปเที่ยว จะไปพิจารณาเบิ่งได้พี่น้องทุกตัวเลขทุกแนวทางแอดเองย้ำด้วยกันครับแอดว่าเอฟเป็นเพียงแค่แนวทาง ฝากตอนพี่น้อง เอฟ ซี ห้ามเป็นทางเลือกอีกทางหนึ่ง ก็ให้มีโชคมีหมานลำลำเรื่อยๆกันสุขสุขคนครับความฝันกระเว้นพี่น้องคันบ่เว้าก็ หามันแมน คันเว้าไปแล้วมันก็สำบายใจครับพี่น้องได้เว้าได้จากันแล้วเพราะว่างวดที่ผ่านมาก็ได้จอดรถกลางทางเลยล่ะพี่น้องเว้าสู่พี่น้องฟังคืองวดที่ผ่านมานั่นล่ะ วันนี้ก็ฝันกระเว้น พอดีสิเข้าห้องพระสิสวดมนต์มื้อนี้ครับก็เลยเว้าสู่พี่น้องฟังสา ให้มีโชคมีหมานครับพี่น้องลำลำเรื่อยๆกันสุขสุขคนบุญกุศลใดที่แหล่พารวยได้สร้างสมบุญมาขอพรบารมีคุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์คุณศีลคุณธรรม จนประปักรักสมรักษา เอฟ ซี ของผู้ขาจนประสบแต่ความโชคดีลำลำเรื่อยๆกันสุขสุขคน ความทุกข์จะให้มีความลำบากความเจ็บความไข้จะให้พอครับพี่น้องให้มีแต่ความสุขความเจริญ จ้ะสุขสุขคนทุกรูปทุกน้ำ พบกันในคลิปหน้าครับคลิปนี้สวัสดีงามครับพี่น้องฝากได้เด้อฝากกดติดตามฝากกดไลค์ฝากกดแชร์เป็นกำลังใจให้แหล่พารวยน้ำแน่พบกันในคลิปหน้าครับคลิปนี้สวัสดีงามครับ